ตอนกลางดึก เธอเดินออกไปจากในบ้าน เดินเข้าไปในป่า กลางพายุฝน ไม่มีรอยเท้า ไม่มีเสียง ไม่มีร่องรอย แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเจอเธออีกเลยครับ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพัน ครับ เชลบี้ นอร์ทแคโรไลนา สหรัฐอเมริกาครับ Asha Degree เด็กหญิงวัย เก้า ขวบ กำลังนอนหลับอย่างปกติในห้องร่วมกับพี่ชาย ไม่มีสัญญาณในการบุกเข้าบ้านด้วยนะครับ จนกระทั่งเวลาตีสองสามสิบนาทีครับ อาชาเธอตื่นขึ้นมาและเดินออกจากบ้านเองโดยที่ไม่มีใครบังคับ ภายใต้สายฝนและพายุในคืนนั้น ได้มีพยานพบเห็นอาชาเดินเพียงคนเดียวอยู่บนถนนตอนช่วงเวลาสักตีสี่ ไม่มีรองเท้า ไม่มีไฟฉาย ไม่มีเสื้อกันฝนครับ พอเขาต้องการที่จะหยุดรถถาม เธอกลับวิ่งหนีเข้าไปในป่าแทน แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเจอตัวอาชาอีกเลยครับ แม้ว่าตำรวจกับอาสาสมัครจะค้นหากันอย่างหนักแล้วก็ตาม แต่กลับไม่เจอร่องรอยอะไรเลยทั้งสิ้นครับ สิบ เดือนหลังจากการหายตัวไปของอาชา คนงานก่อสร้างพบกระเป๋าเป้ของอาชาถูกฝังอยู่ในดินห่างจากบ้านของเธอหลายกิโลเมตร ข้างในนั้นมีเสื้อผ้า มีหนังสือ มีของเล่นเล็กๆ แต่ในกระเป๋านั้นถูกบรรจุอย่างเป็นระเบียบ ไม่มีร่องรอยในการฉีกขาด หรือเปื้อนดิน หรือของที่ดูว่าอาจจะกำลังหลบหนีอยู่ก็ได้ แล้วใครล่ะที่เอากระเป๋าใบนี้ไปฝัง และทำไมต้องนำไปฝังด้วยครับ ช่วงวิเคราะห์ นักจิตวิทยาเชื่อว่า เด็กวัยเก้าขวบไม่สามารถวางแผนที่จะหลบหนีออกจากบ้านของตัวเองได้ นักสืบเลยมองว่าอาชาอาจถูกล่อลวงให้เดินออกจากที่บ้านครับ แต่กลับไม่มีพยานไม่มีร่องรอยในการบุกเข้าบ้าน หรือการบังคับจากใครคนใดคนหนึ่งจากบุคคลภายนอก แล้วใครกันล่ะที่จะสามารถโน้มน้าวให้เด็กหญิงวัยเก้าขวบเดินออกจากบ้านเพียงลำพังในช่วงที่มีฝนตกแล้วมีพายุโดยสมัครใจ ในปี สองพันสิบหก สิบหก ปีต่อมาครับ เอฟ บี ไอ เปิดเผยว่ามีหลักฐานใหม่ที่สามารถเชื่อมโยงได้ รถยนต์สีเขียวเข้มที่พบในพื้นที่ในคืนนั้น แต่จนถึงในวันนี้ยังไม่มีการจับกลุ่มอะไรแต่อย่างใดและไม่มีผู้ต้องสงสัยด้วยครับ คดีของอาชายังคงเปิดอยู่ และครอบครัวของเธอก็ยังตามหาเธอจนถึงทุกวันนี้ครับ